เข้าครัวไปกับแม่หนิงนะคะวันนี้แม่หนิงก็ลงเวรดึกนะคะ ก็หลังจากลงเวรแม่หนิงก็จะแวะตลาดเหมือนเดิม พอมาถึงบ้านก็จะทำภารกิจหน้าที่เหมือนที่ตัวเองเคยทำนะคะ เก็บบ้านล้างถ้วยล้างจาน นะคะ ก่อนที่ตัวเองจะทำอาหารนะ วันนี้แม่หนิงยังอยู่บ้านคนเดียวนะ ไปแวะที่ตลาดมาเหมือนเดิมนะคะ ก็ได้ผักมานะ เยอะแยะเลย วันนี้ได้ใบกะเพรามาแล้วนะนี่ แล้วก็ได้ มะเขือยาวมาด้วยนะคะ อันนี้แม่หนิงไม่ได้ซื้อนะคะ แม่ค้าเขาบอกว่าเอาไปกินไหม แม่หนิงก็เลยอ๋อได้ค่ะ ก็ แม่ค้าที่เนี่ยใจดีมากๆเลยนะคะ ทั้งลดแลกแจกแถมนะ แม่หนิงจะเอามะเขือยาวมาผัดนะ วันนี้ก็ล้างมะเขือยาวล้างผักให้เรียบร้อย แล้วก็จะเอาโปรตีนที่แม่หนิงได้นะคะ ก็คือโปรตีนจาก เกษตรอันนี้นะคะทำที่ทำจากถั่วเนาะก็ แม่หนิงก็จะแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เสร็จปุ๊บก็จะเอามะเขือยาวมาหั่นก่อนนะ แช่ในน้ำที่มีเกลือแล้วก็บีบน้ำมะนาวตามลงไปนะคะ เพื่อไม่ให้ มะเขือมันดำอ่ะเนาะแม่หนิงก็จะแช่ไว้สักครู่นะคะ นี่เตรียมเครื่องเสร็จแล้ว ไม่มีอะไรมากเลยค่ะ มีกระเทียมหั่นแล้วก็มีพริกซอยนะคะ แล้วก็แม่หนิงจะมาตั้งกระทะนะเห็นไหมลืมค่ะ แม่หนิงขออภัยมากๆเลย ลืมกดถ่ายนะคะ ลัดขั้นตอนมาที่ขั้นตอนนี้เลยนะคะ ก็เอาตั้งกระทะให้มันร้อน แล้วก็ใส่กระเทียมกับพริกซอยตามลงไป แล้วก็เอาโปรตีนเกษตรที่เราได้นะคะ กรองน้ำออกแล้วก็มาผัดให้หอม แล้วก็ใส่ มะเขือยาวตามลงไปนะคะ ปิดฝาไว้สักครู่ก็ เปิดมามะเขือยาวสุกแล้วแม่หนิงก็จะเริ่มปรุงนะคะ แม่แม่หนิงจะทำเหมือนกะเพราเลยนะ วันนี้แม่หนิงจะทำเป็นมะเขือยาวผัดใส่กระเพรานะคะ ก็ ไปดูในคลิปเพื่อนเขาบอกว่าเขาทำเป็นมะเขือยาวผัดใส่หมู แต่วันนี้แม่หนิงใส่โปรตีนเกษตรแทนนะคะ เพราะว่าอยากกินผัดกะเพราเจนะ ตั้งหลายวันแล้วแม่หนิงก็เลยมาดัดแปลงใส่เมนูนี้นะคะ ก็ปรุงด้วยรสดีอูมามินะคะ แล้วก็ซอสปรุงรสซอสหอยธรรมดาเลยนะคะ แม่หนิงไม่ได้ใส่น้ำตาลตามลงไปนะคะ เพราะว่ามะเขือยาวจะมีรสชาติที่ออกหวานอยู่แล้วนะคะแม่หนิง ผัดมะเขือยาวสุกแล้วแม่หนิงก็จะมาใส่ใบกะเพราตามลงไปเลยแม่หนิงชอบกินกระเพราเยอะๆนะคะ ก็เลยใส่ตามลงไปแบบจุกๆเลยนะคะ ผัดกะเพราที่จริงใจนะคะ ก็ต้องมีใบกะเพราเยอะๆนะ ถ้าไปร้านไหนแล้วใส่ใบกะเพราเยอะๆแม่หนิงจะชอบมากนะคะ ถือว่าเป็นร้านที่อร่อยสำหรับเราเลยแหละนะคะ ก็ ทุกคนในบ้านเขากลับบ้านกัน ก็ตั้งใจว่าจะกลับวันนี้นะคะ แต่ว่ามันค่ำแล้วก็ยังไม่เห็นนะคะ พอค่ำๆแฟนก็โทรมาแจ้งว่า อ่ายังไม่มีรถกลับนะ เดี๋ยวจะกลับอีกทีวันพรุ่งนี้แต่เช้าเพื่อมาทำงานนะคะ แม่หนิงก็เลยต้องมากินข้าวคนเดียวนะคะ จะเงาเหงาอีกแล้วนะ ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมมาเป็นกำลังใจให้แม่หนิงนะคะ สำหรับเทคนิคต่างๆในการทำอาหารแม่หนิงอาจจะไม่ได้เป๊ะอะไรนะคะ ก็ทำตามที่แม่หนิงอยากกินนะคะ แล้วก็จากที่เราดูคลิปแล้วก็จดจำมาจากคนอื่นนะคะ ก็ถ้ายังไงก็ช่วยแนะนำด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมมาเป็นกำลังใจให้แม่หนิงนะคะ